สวัสดีท่านผู้ชมก็สวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกคน วันนี้มาแนะนำมือถือ Nokia สามจุดสี่ นะครับ เรียกว่าใครที่เป็นสาวก Nokia มาก่อน ผมเรียกว่าย้อนยุคแต่ว่าทันสมัยมากขึ้น รองรับการอัปเกรดได้ถึง สอง ปีเลย สเปคก็จะเป็น Snapdragon สี่หกศูนย์ เลยนะ แต่เขาบอกว่ามันแรงพอๆกับ หกหกห้า หรือแรงกว่า Helio p สามสิบห้า นะครับ ที่อยู่ในเรทมือถือราคา ห้าพัน แต่ตัวนี้มันเปิดตัวมาราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตอนนี้อยู่ในราคาที่ผมไปซื้อมาในร้านนะครับ ร้านที่มาบุญครองชั้นสี่นะครับ ผมได้มาในราคา สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท เฮ้ยคุ้มนะ ผมว่าคุ้มนะกับสเปคและก็ดีไซน์นี้นะครับผม ได้มาเป็นสีนี้เหมือนในกล่องเลยนะครับ สีบลูนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นโทน สาม มิตินะครับ ไล่ถึง สาม สี สีม่วง สี สีออกสีฟ้า สีน้ำเงิน แล้วก็โทนสีเขียวประมาณเนี้ยนะครับ ฝาหลังดีไซน์สวยมากนะครับ ฝาหลัง กล้องในจอด้วยนะครับผม อ่า เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ในกล่องนะครับผมมีอะไรบ้างนะครับ ครับ มันจะออกโทนสีน้ำเงินสีฟ้านะครับ สีน้ำเงินอ่อนๆประมาณนี้ อ่ะ ถ้ามุมข้างก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันทีหลังนะครับผม เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ในกล่องกันก่อน ก็สวยดีนะครับ ตัวเครื่องสวยดี ราคาถูกด้วยนะครับ อุปกรณ์ในกล่องมีเข็มจิ้มถาดซิมนะครับผม อุปกรณ์ที่แถมมาให้นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าคู่มือค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ผมเห็นเขาบอกว่ามี สาม ประเทศนะครับ อุปกรณ์ตรงนี้เนี่ยจะเป็นสายชาร์จ ยู เอส บี Type C ให้ ยู เอส บี Type C มาเลยนะครับ ราคา สามพันสี่ร้อย นะครับผม คือตอนนี้ราคามันลงไปเยอะมากนะครับ แต่ว่ามันเอามาเล่นเกมใช้งานทั่วไปได้นะครับ ถัดมาเนี่ยจะเป็นหูฟัง Small Talk นะครับ เป็นแบบแจ็ค สามจุดห้า มิล แจ็ค สามจุดห้า มิลก็มีให้เราใช้งานนะครับ ไมค์ตัดเสียงรบกวนก็มีนะ อะแดปเตอร์นะครับผม อะแดปเตอร์นะครับ ห้าโวลต์ หนึ่ง เอ อ่ารองรับ Type C ด้วยนะครับ แล้วก็เขาบอกว่ารองรับชาร์จเร็วประมาณ สิบ วัตต์นะครับผม แต่ว่าอะแดปเตอร์เป็น ห้าโวลต์ หนึ่ง เอ แบตเตอรี่เขาให้มาถึง สี่พัน อ่ะ อยู่ได้ถึง สอง วันนะครับ standby ถ้าใช้งานทั่วไปเล่นเกมอะไรอาจจะอยู่อาจจะหมดไวหน่อยนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นคู่มือ สาม ภาษานะครับผม มีอังกฤษไทยนะครับ แล้วก็อีกประเทศหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็จำไม่ได้ว่าเป็นของประเทศอะไรนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม คู่มืออย่างละ สอง ใบนะครับ ก็ประมาณ หก ใบ ค่อนข้างเยอะมากนะครับ คู่มือ อุปกรณ์ที่แถมถัดมาเนี่ยจะเป็นเคสใสนะครับผม อุปกรณ์ตรงนี้จะเป็นเคสใส มันจะออกประมาณทึบๆสีออกโทนดำหน่อยประมาณนี้นะครับ ไม่ไม่ได้ใสมากนะครับ ก็โอเค วัสดุก็โอเคนะครับผม แถมเคสมาให้ด้วยนะครับ ในเครื่องไม่ได้ติดฟิล์มมาให้ แล้วก็ไม่ได้แถมฟิล์มกันรอยมาให้นะครับ เราต้องไปติดเองนะครับ อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้เลยนะครับผม พูดถึงสเปคคร่าวๆนะครับผมจะเป็น Snapdragon สี่หกศูนย์ นะครับ หน้าจอ หกจุดสามเก้า นิ้วนะครับ เอช ดี Plus แล้วก็เป็นกล้องในจอด้วยนะครับ ราคา สามพันสี่ร้อย อ่ะ ได้กล้องในจอนะครับผมเป็นกล้องหลังก็ให้มาถึง สาม ตัวนะครับ กล้อง สิบสาม ล้านเนาะ แล้วก็รองรับ Android สิบเอ็ด นะครับผมรองรับ Android สิบเอ็ด มีอัปเกรดในเรื่องของ Android ระบบนะครับถึง สอง ปี นะครับผมแล้วก็ตัวเครื่องเป็น Android วันนะครับ ตอนนี้มันจะเป็น Android สิบ อยู่นะครับ เฮ้ยขอบมันขอบหน้าจอมันสวยนะครับ ด้านล่างมีโลโก้โนเกียนะครับผม แบตเตอรี่ให้มาถึง สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับผม กล้องด้านหน้า แปด ล้านพิกเซลนะครับ ตัวเครื่องนี้จะเป็นแบบ Android วันนะครับ เหมือน Pure Android ประมาณนี้ แต่ว่าไม่ได้แบบ Pure หรือว่าไม่มีฟังก์ชันเลย ก็คือมีฟังก์ชันให้เราใช้งานอยู่หรือว่าฟีเจอร์นะครับผม ด้านหลังมีสแกนลายนิ้วมือ ส่วนด้านหน้าสแกนใบหน้าได้ด้วยนะครับ สแกนหน้าสแกนหลังได้ เฮ้ยราคานี้ก็โอเคนะครับ แบต สี่พัน อ่ะ ดีไซน์ด้านหลังเนี่ยจะเป็นรูปแบบ สาม มิตินะครับ มองมุมนึงจะออกโทนสีม่วง มองอีกมุมนึงจะออกโทนสีเหมือนสี สีเขียวนะครับ แล้วก็ด้านหลังมีโลโก้โนเกียนะครับ สแกนลายนิ้วมือนะครับผม มองตรงกลางเนี่ยก็จะออกโทนประมาณสีน้ำเงินสีฟ้านะครับ ขอบด้านข้างค่อนข้างบางเลยนะครับ ออกออกโทนสีฟ้าฟ้าสีเขียวนะครับ มีไมค์ตัดเสียงรบกวนนะครับ แจ็ค สามจุดห้า มิล ใส่ เอส ดี card ได้ แล้วก็ใส่ได้ สอง ซิมนะครับ รองรับ สามจี สี่จี นะครับผม ตัวเครื่องจะได้รับอัปเกรดถึง สอง ปีนะครับ ซึ่ง Android สิบเอ็ด ได้ใช้งานแน่นอนนะครับผม ถามว่ามีลูกเล่น ถามว่าเป็น Android วันเนี่ยก็มีลูกเล่นมาให้ใช้งานนะครับ Google Assistant ก็มีนะครับ โหมด Dark หรือโหมดมืดนะครับผม เรื่องหน้าจอสัมผัส หน้าจอแสงสว่างก็ชัดนะ สว่างมาก แล้วก็สีคมชัดประมาณหนึ่ง เป็นหน้าจอ หกจุดสามเก้า นิ้วนะครับผม หน้าจอใหญ่ กล้องในจอ แล้วก็เป็นหน้าจอ เอช ดี Plus นะครับ มันดูในคลิปผมเนี่ยอาจจะดูเหมือนมันซีดนะครับ อาจจะเป็นที่ wallpaper ด้วยนะครับ แต่จอสีคมชัด จอสีคมชัดดีประมาณหนึ่ง มีปุ่มสไลด์เหมือนปุ่มของเหมือน iPhone สิบ iPhone สิบสอง ก็มีนะครับ ปุ่มสไลด์ปัด ปุ่ม back กลับอะไรประมาณนี้นะครับ เวลาเวลาเรา back กลับเราก็สไลด์ปัดด้านข้างแทนนะครับ เนี่ยปัดขึ้นปัดลงปัดหน้าจอ ปัดแอปพลิเคชันนะครับ เราเลิกใช้งานเราก็ปัดแอปพลิเคชันแบบง่ายๆอ่ะสไลด์อ่ะนะครับ มันก็มีฟีเจอร์ให้เราใช้งานค่อนข้างเยอะเลยนะครับ วิทยุก็มีให้ใช้งานนะครับ วิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับผม หน้าจอขอบโค้งมนสวยดีนะครับผมขอบโค้งมนสวยดีขอบค่อนข้างบางมาก ด้านข้างแล้วก็ด้านบนนะครับ ส่วนด้านด้านล่างเนี่ยจะมีโลโก้โนเกียนะครับ ค่อนข้างหนาประมาณหนึ่ง ส่วนเมนูไอคอนของหน้าตาก็เป็นไอคอนสีสันสวยงามประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ถ่ายภาพหน้าจอด้วยการกดตรงนี้ได้นะครับผม โหมด dark ของเมนูแล้วว่าการใช้งานโหมดมืดนะครับ ซึ่งใครที่ซื้อมาแรกๆหรือว่าซื้อตามผมเนี่ยนะครับก็แนะนำให้อัปเดตประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เอ็ม บี อัปเดตในเรื่องของระบบซอฟต์แวร์นะครับผมมันจะแก้ไขในเรื่องของตัวกล้องแอปกล้องมันจะเด้งนะครับอัปเดตตรงนี้ก่อนนะครับใครที่ซื้อมาครั้งแรกนะครับ มันจะมีปัญหาในเรื่องกล้องเนาะถ้าอัปเดตปุ๊บมันก็หายนะครับก็ประมาณนี้เลย นะครับ การตอบสนองนะครับก็ตอบสนองได้ไวอยู่นะครับถ้าเปิดแอปเยอะๆหน่อยก็อาจจะมีอาการสะดุดสะดุดบ้างนะครับ ซึ่งตัวเครื่องเนี่ยจะมาพร้อมกับแรมสี่ รอมหกสิบสี่กิกนะครับเหลือใช้งานจริงประมาณสี่สิบห้ากิกนะครับในเรื่องของความจุก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับไม่เน้นถ่ายรูปหรือว่าเก็บคลิปเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับผม กล้องเนี่ยจะเป็นกล้องให้มาถึงสามตัวเลยนะครับไฟแฟลชก็มีนะครับแล้วก็การโฟกัสก็ถือว่าไวอยู่นะครับผม กล้องชัดดีนะครับกล้องชัดดีกล้องสิบสามล้านนะครับกล้องสิบสามล้าน ห้าล้าน สองล้านพิกเซลนะครับผมกล้องหน้านี่แปดล้านพิกเซลนะครับ โฟกัสได้ไวอยู่ประมาณหนึ่งนะครับภาพก็ให้ความละเอียดอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับ มีโหมด เอช ดี อาร์ นะครับผมมันจะเปิดโหมด เอช ดี อาร์ ให้เราไว้อัตโนมัตินะครับ ส่วนใครที่ซื้อมาแรกๆถ้าเข้าโหมดถ่ายบุคคลมันจะแอปเด้งนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับมันจะแอปเด้งผมแนะนำให้ไปอัปเดต หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เอ็ม บี หรือว่าไฟล์อัปเดตซอฟต์แวร์ก่อน นะครับนี่ก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมไปอัปเดตก่อน คือมันมีปัญหาแอปมันเด้งนะครับพออัปเดตปุ๊บมันก็จะหายนะครับมันไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับตัวเครื่องนะครับมันแค่มีปัญหาเกี่ยวกับแอปพลิเคชันหรือซอฟต์แวร์ ก็หลังจากที่อัปเดตนะครับก็ใช้งานกล้องปกตินะครับแอปไม่เด้ง นะครับผมถ่ายวิดีโอได้ถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับแล้วก็ถ่ายโหมดกลางคืนนะครับภาพถ่ายอัตโนมัตินะครับภาพถ่ายบุคคลก็ไม่เด้งแล้วนะครับไม่เด้งแล้วนะครับผม ก่อนหน้าถ้าเราซื้อมาแรกมันจะแอปเด้งนะครับ คือถ่ายวิดีโอก็โอเคนะครับแต่ค่าลดแสงหรือว่าคลิป กล้องภาพที่เห็นท่านผู้ชมเห็นอาจจะดูมืดๆหน่อยเนาะเพราะว่าผมเปิดไฟสตูดิโอนะครับมันสะท้อนแสงค่อนข้างเยอะนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าถ่ายวิวถ่ายรูปต่างๆภาพสว่างภาพสวยอยู่ นะครับก็ลื่น smooth ดีนะครับลื่น smooth ดี โหมดถ่ายภาพกลางคืนก็มีนะครับก็ถือว่าชัดประมาณหนึ่งนะครับถ่ายกลางคืนก็ตาม rate ราคาทุกคนมัน สี่พันเก้าร้อย นะครับราคาเปิดตัวก็ถือว่าได้อยู่ประมาณหนึ่งเลย นะครับกล้องหน้ากล้องหลังก็โอเคนะครับมีโหมดเลน Google ก็มีนะครับ โอเคผมลดแสงหน้าจอลงด้วยนะภาพออกขึ้นวิดีโออาจจะมองเห็นประมาณนี้นะครับแต่จริงๆถ้าผมปรับแสงหน้าจอขึ้นอีกจะ คลิปมันจะมืดด้วยนะครับผม โอเค โหมดพาโนรามานะครับ โหมด Time Lapse ก็มีให้เราใช้งานอยู่นะครับ ถึงแม้จะเป็น แอนดรอย วัน นะครับ ก็มีให้ใช้งานนะครับ ก็ฟีเจอร์ค่อนข้างครบอยู่นะครับผม ใครอยากจะได้แบบโหมดฟุ้งฟิ้ง อยากจะได้หน้าตาแบบ มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอะไรก็แบบหน้าตาน่ารัก ธีมน่ารักน่ารักก็ไปโหลดในแอป Google Play Store ก็ได้นะครับผม โหลดธีมหน้าตาไอคอนเมนูอะไรเงี้ย หรือว่าโหลดแอปถ่ายภาพสวยๆเซลฟี่ก็มีนะครับ หน้าชัดหลังเบลอหรือว่าหน้าเรียวอะไรก็มีให้เราปรับแต่งค่อนข้างเยอะนะครับ แอปพลิเคชันต่างๆ เดี๋ยวนี้แอปแต่งรูปค่อนข้างเยอะนะครับผม เดี๋ยวลองถ่ายรูปภาพให้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอารูปภาพขึ้นให้ดูแล้วกันนะครับผม ราคานี้ผมว่ามันก็คุ้มค่าดีนะครับ กล้องก็ชัดดี ก็ถือว่าคุ้มค่าดี ราคา สามพันสี่ร้อย อ่ะ คือราคา สี่พันเก้าร้อย ก็ยังถือว่าโอเคนะครับ ก็ยังโอเคอยู่นะ สำหรับคนที่เป็นสาวกของโนเกียนะครับ รุ่นนี้ผมว่าน่าจะไม่ควรพลาดเลยกับราคานี้ สเปคนี้นะครับ เล่นเกมได้อะ โหมดกล้องก็ประมาณนี้นะครับ โหมดกล้องอาจจะไม่ได้พรีวิวหรือว่ารีวิวเจาะลึกอะไรมากนะครับ ก็มาพูดแบบสไตล์แบบบ้านๆเลยนะครับ ปิดเสียงชัตเตอร์นะครับ การ track จี พี เอส นะครับ การเปลี่ยนการเก็บข้อมูลนะครับผม การกลับด้านของกระจกรูปภาพถ่ายวิดีโอนะครับ โหมด เอช ดี อาร์ นะครับ โหมดภาพถ่ายเท่านั้นนะครับ ถึงจะได้ แล้วก็โหมดลายน้ำนะครับ การถ่ายวิดีโอได้ถึง Full เอช ดี นะครับ ถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ กล้องหลัง นะครับ แล้วก็ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หกสิบ frame rate เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ กล้องหลังก็ได้ถึง Full เอช ดี เลย ส่วนกล้องหน้าก็ได้ถึง Full เอช ดี นะ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับผม อ่ะ แต่ก็เสียดายอยู่ไม่ได้ถึง หกสิบ frame rate นะครับ ส่วนกล้องหน้า แปดล้านพิกเซลนะครับผม ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายหน้าให้ดูนะครับ ก็ขออภัยกันด้วยเนาะ ดูลองดูมือผมอะนะครับ นี่เราดูในกล้องกับดูกล้องตรงนี้ที่แสดงขึ้นไปนะครับ มือผมขาวมากเลยนะครับผม ก็ให้ค่าของความละเอียดกูอยู่ประมาณหนึ่ง สวยอยู่ประมาณหนึ่ง นะครับ การโฟกัสได้นะครับ โฟกัสปรับแสงได้นะครับ ถ่ายวิดีโอคอลหรือว่า เล่นพวกติ๊กตรง TikTok ก็โอเคนะครับ กล้องก็ชัดอยู่ประมาณหนึ่ง ขึ้นอยู่กับสถานที่ต่างๆของเราด้วยนะครับ ค่ารูรับแสงอะไรเนาะ มันอาจจะน้อยนะครับผม แล้วก็มีลูกเล่นตรงนี้ให้เราปรับแต่งด้วยนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนของกล้องนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังก็ถือว่าโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับผม ตามเรทราคา นะครับ นี่ก็ ให้ดูแบบชัดๆเลยนะครับ กล้องมันชัดประมาณหนึ่งเลยนะทุกคน ชัดมาก กล้องโนเกียนะครับ กล้องชัดมาก ก็คือมันไม่ค่อยหลุดโฟกัสเลยนะครับ ถ้ามันพลิกด้าน ก็จะขึ้นโฟกัสได้ไวอยู่นะครับ ประมาณนี้ การจับจุดของการโฟกัสประมาณหนึ่งนะครับ ถือว่าไวประมาณหนึ่ง ถ้าเป็นกล้องบางกล้องเนี่ยโฟกัสไม่ได้นะ ถ้าเอาปิกาจูมาไว้แบบจ่อกล้องขนาดเนี้ยนะครับ มือถือราคาเป็นหมื่นโฟกัสไม่ได้นะครับ บางรุ่นเลยที่ผมเอามา ซึ่งตัวนี้มันยังโฟกัสได้อะนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลย เรื่องกล้องนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของกล้องแล้วกัน โนเกีย สามจุดสี่ รุ่นนี้จะเหมาะสำหรับคนที่เน้นใช้งานทั่วไปชอบ หรือว่าเป็นสาวกโนเกียนะครับ ชอบย้อนยุคแต่ว่าได้ทันสมัยมากขึ้นนะครับ ได้เรื่องของการเล่นเกมระบบ Android นะครับ เป็น แอนดรอยวัน ด้วยนะครับ การใช้งานลื่นไหลประมาณหนึ่งนะครับผมเล่นเกมพวก อาร์ วี Free Fire pubg หรือ Identity V หรือว่าเกมที่ Genshin ที่เกมแบบสเปคสูงๆได้นะครับ แต่เกมนั้นอาจจะต้องปรับประมาณปรับต่ำประมาณนี้นะครับ ส่วนเกมทั่วไปพวก อาร์ วี เล่นได้สบายๆแน่นอน การใช้งานโซเชียลก็ถือว่าโหลดฟีดข้อมูลได้ไวประมาณหนึ่งนะครับผมหน้าจอก็ลื่นไหลค่อนข้างประมาณหนึ่งเลยนะครับ หน้าจอใหญ่ดี เสียงลำโพงถึงแม้จะเป็นตัวเดียวด้านล่างนะครับ แต่ก็ให้เสียงมาค่อนข้างดัง เสียงดังมากเลยนะ เสียงของมือถือโนเกีย เวลาเปิดเครื่องนี้ก็รู้สึกว่าเวลาเปิดเครื่องเนี่ยเสียงตื้อดื้อดึงเนี่ยค่อนข้างย้อนยุคมากนะครับ รู้สึกคิดถึงสมัยก่อนเลย ส่วนการดูวิดีโอ YouTube นะครับ การดู YouTube ก็ได้ถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ หกสิบ frame rate เลยนะ ซึ่งปกติถ้าเป็นบางรุ่นนะครับ ราคา สี่พัน บาทยังดูได้แค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หกสิบ frame rate เองบางรุ่น หน้าจอก็ถือว่าหน้าจอคมชัดประมาณหนึ่งนะครับผม ก็สวยนะ เพราะว่ามันก็อยู่ตัดจัดอยู่ในเรทราคาแบบเกินราคา สี่พันเก้าร้อย ก็ยังถือว่าคุ้มค่าดี ถ้าสำหรับคนที่เป็นสาวก โนเกียนะครับ แต่ถ้าเทียบกันกับแบรนด์อื่น แบรนด์อื่นเขาได้ หกหกห้า แบต หกพัน แบต ห้าพัน นะครับ ได้ชาร์จเร็วได้อะไรเยอะกว่านี้ก็ก็จริงอยู่นะครับ แต่มันคนมันก็คนละดีไซน์แล้วก็คนละแบรนด์นะครับ การใช้งานก็คนละอย่าง การบริการ ของค่ายแต่ละค่ายก็ไม่เหมือนกันนะครับ รุ่นนี้จะรองรับแอปกระเป๋าตังแอปธนาคารนะครับ สแกน คิว อาร์ Code ก็ไวอยู่ ส่วนการเล่นเกมเนี่ยก็รองรับเกม rov freefire pubg Identity V นะครับ เล่นเกมได้ หรือแม้กระทั่งเกม Genshin เกมสเปคสูงๆนะครับ ก็เล่นเกมได้ นะครับผม Snapdragon สี่หกศูนย์ นะครับ แต่ว่าแรง เทียบหรือแรงกว่า Helio พี สามสิบห้า นะครับผมแรงกว่าเยอะเลย แล้วก็แรงเทียบกับ หกหกสอง นะครับ หรือ หกหกห้า ได้นะครับ การเล่นเกมก็เล่นเกมได้ดีนะครับผมหน้าจอใหญ่ดี หกจุดสามเก้า เลยนะครับ หน้าจอคมชัดดี ระบบสั่นสะเทือนก็โอเคนะครับผม การทัชสกรีนก็ถือว่าลื่นไหลประมาณหนึ่งนะครับ คือวันนี้ก็มาแนะนำแล้วก็พรีวิวกันแบบบ้านๆคร่าวๆเลยนะครับ ท่านไหนสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ คือผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับร้านนะครับ ที่บอกไม่มีสปอนเซอร์ ร้านก็อยู่ที่มาบุญครองนะครับ สามารถสั่งซื้อออนไลน์อะไรได้นะครับ หรือใน Shopee ก็มี Lazada ก็มี ถ้าเป็นในศูนย์ก็จะเป็นราคาปกตินะครับ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท